เหตุบ้านในหมู่บ้านรินทองอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีทรุดตัวเสียหายหลายจุดนะครับซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ก็เคยเกิดเหตุบ้านทรุดตัวพร้อมกันหลายหลังมาแล้วครับ นี่คือสภาพความเสียหายของบ้านสองหลังภายในหมู่บ้านรินทองตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับหลังเกิดการทรุดตัวเมื่อคืนที่ผ่านมาจนทำให้ผนังของบ้านเสียหายและเศษชิ้นส่วนตกใส่บ้านข้างเคียง เจ้าของบ้านที่ทรุดตัวเล่าว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาได้ยินเสียงดังคล้ายกับเสียงระเบิดนะครับหลังจากนั้นผนังด้านหลังก็พังลง บ้านหลังนี้เป็นหนึ่งใน4หลังที่ต้องรื้อถอนจากเหตุบ้านทรุดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถรื้อถอนหรือว่าซ่อมแซมได้เพราะอยู่ระหว่างกระบวนการทางกฎหมายครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาดำเนินการไปถึงไหนแล้วค่ะ
อืม
อยากให้ อยากถามทางศาลทางอัยการนะคะดำเนินการไปถึงไหนแล้วตรงนี้ค่ะสี่หลังเนี่ยค่ะ อยากให้มาเยียวยาก่อน
อืมอ้าวแล้วพี่อยู่ไปอยู่ที่ไหนยังไงอะคะตอนนี้
ก็ไปเช่าบ้านเขาอยู่
ตั้งแต่เกิดเรื่อง
ค่ะใช่ค่ะวันแรกเลยออกไปวันแรก
อืมนี่อยู่กันไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยค่ะสี่หลังห้าหลัง ออกไปหมดแล้ว
พูดถึงถ้ามันกบไปอะไป
ขณะที่บ้านข้างเคียงต่างรู้สึกกังวลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากบ้านหลังเกิดเหตุทรุดตัวครั้งแรกก็มีบ้านเสียหายถึง9หลังและในจำนวนนี้ต้องรื้อถอนเพื่อสร้างใหม่5หลัง แต่ว่าก็ยังไม่มีการวางมาตรการป้องกันการทรุดตัวเพิ่มอย่างเป็นรูปธรรมนะครับจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการไม่ให้เกิดเหตุบ้านทรุดเพิ่มอีก